สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รถมือสองครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับ68แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับของตัวย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถ segment ของตัว SUV 5 ที่นั่งครับสุดประหยัดครับระบบไฮบริดครับตัวรองท็อปนะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 8,400 เท่านั้นครับ กับ Toyota ครับ CH-R ครับ 1.8 Hybrid ครับตัว Mid คันนี้เป็นปี 2018 นะครับ มาพร้อมกับงานสีขาวมุกครับ ราคาใหม่ครับป้ายแดงครับคันนี้อยู่ที่1ล้านครับ60,000ครับ9,000 บาทนะครับ ต้องรายละเอียดก่อนครับ รุ่นของตัว SUV Crossover ตัว Hybrid นะครับ คันนี้มีตั้งแต่น้ำมันล้วนที่เป็น 1.8 ครับ ตัว Entry นะครับ ตัวน้ำมันของตัวเบนซินนะครับจะมีรุ่นของตัว Mid นะครับ และก็จะเป็นรุ่นระบบของตัวไฮบริดที่มีรุ่นของตัว Mid ครับที่เป็นตัวไฮบริดและรุ่นตัวท็อปครับจะเป็นงานตัว High คันนี้ราคาใหม่ป้ายแดงครับอยู่ที่1,069,000 บาทครับเริ่มที่ไฟหน้าก่อนนะครับรุ่นของตัวไฟครับไฟหน้ารุ่นของตัว Mid นะครับจะได้เป็นงานไฟของตัวโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วของตัว LED นะครับมีนะครับงาน Daytime Running Light นะครับที่ส่องวันให้เรียบร้อยนะครับไฟด้านหน้าจะเป็นงานไฟเลี้ยวของตัว Sequential เรียบร้อยนะครับ เป็นด้านหน้าครับเขาตัดได้งานนะครับของตัวสี Gloss Black นะครับโลโก้ของตัว Toyota งานโครเมียม ด้านในจะเป็นงานสีฟ้าเอกลักษณ์ของตัวงานครับไฮบริดนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าความปลอดภัยมีให้ถึง 4 จุดนะครับเลขทะเบียนครับ5กไก่ททง7333ครับเลขตองๆสวยๆคันนี้เลยนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับผสมผสานกับระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังแรงม้าของตัวนะครับ เครื่องยนต์ครับอยู่ที่ 93 แรงม้า แต่ถ้าขับเครื่องกับระบบของตัวไฮบริดขึ้นมาให้กำลังสูงสุดครับถึง 122 นะครับแรงม้าคันนี้ครับงานคลิปโปรซุ้มล้อสภาพด้านข้างครับมีให้เรียบร้อยนะครับถือว่าคันนี้ครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 499,000 บาทครับประหยัดไปกว่าออกใหม่ครับถึง 50% เลยนะครับสิ่งที่ได้มาของเจ้าตัวครับ CH-R รุ่นตัว Mid นะครับล้อแม็กครับคันนี้นะครับจะได้เป็นงานครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับระบบเบรกดิสนะครับทั้ง 4 ล้อ ระบบช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก ABS กระจายแรงเบรกของตัว EBD เสริมเรของตัว BA หรือป้องกันการล้อหมุนฟรีของตัว SC ครับมีให้เรียบร้อยนะครับสภาพนะครับของตัวงานแม็กนะครับเป็นงานแม็กครับ5ก้านนะครับ สีนะครับบอลเงินเดิมๆนะครับสภาพเดิมแม็กเดิมจากโรงงานนะครับยางที่ให้มานะครับเป็นยางดันลอปปี 2022 สัปดาห์ที่ 14 ของตัวการผลิตนะครับซีรียางครับหน้ากว้าง 215 ความหนา 60 เป็นยาง R17 นะครับสภาพหน้ายางนะครับยังสามารถใช้งานครับได้อีกยาวๆนะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูนะครับว่ายางปีเก่าไปหรือยางแข็งกันไปผมทำการเปลี่ยนยางปีใหม่แห้ง4เส้นนะครับ สภาพของตัวโช้คด้านหน้านะครับแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับของซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คด้านหน้านะครับหรือคราบสนิมมาร์กสีแต้มสีตามรอยข้อต่องานสปริงยังสภาพเดิมนะครับศูนย์ล้อพลาสติกครับยังสภาพเดิมสวยนะครับ ในส่วนของตัวผิวพรรณด้านข้างนะครับคันนี้ถือว่าเจ้า SUV ของตัวเท่า CHR นะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับให้ดูพรีเมียมล้ำสมัยนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับงานโลโก้หรือแบบของตัวไฮบริดด้านข้างทั้งสองฝั่งมีให้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวไฮบริดแล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้ากระจกเป็น acoustic glass นะครับเพื่อป้องกันในส่วนตัวเสียงรบกวนหรือแรงลมตีปะทะเข้าด้านหน้านะครับภาษีนะครับคันนี้จะหมดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะครับ การดีไซน์ของเจ้าตัวนะครับ CHR คันนี้นะครับออกแบบนะครับด้านข้างด้านล่างครับด้วยตัดด้วยงานครับพลาสติกสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นงานปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับแผงประตูด้านหน้าเป็นระบบของตัว smart entry กุญแจ keyless นะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าทั้งหมดเป็น acoustic glass แล้ว ระบบ auto alarm มีให้นะครับแล้วตัดด้วยงานชั้นด้านล่างเป็นงานโครเมียมนะครับงานกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับผมพามาดูนะครับงานภายในของเจ้าตัว CHR ตัว Mid ที่ให้มานะครับออปชั่นนะครับคันนี้นะครับถือว่าเป็น segment ของตัว SUV ที่น่าใช้งานในราคาสุดประหยัดเลยก็ว่าได้นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับระบบของตัวล็อกความเร็ว cruise control มีให้ครับหน้าจอเดิมโรงงานนะครับระบบแอร์เป็นงานออโต้เรียบร้อย จับคู่มาพร้อมระบบของตัวเกียร์ที่เป็น eCVT 7 speed ระบบเบรกไฟฟ้า auto brake hold คันนี้นะครับมาให้ฟังก์ชันครบเต็มเลย สภาพเบาะเดิมสวยนะครับเป็นงานสีดำด้านในนะครับเบาะนะครับมีรูเจาะระบายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับเบาะคนขับจะปรับครับหนุนหลังได้ให้เรียบร้อยแล้ว สภาพคอนโซลครับปูพรมด้วยงานสีแดงมาเรียบร้อยเลยลูกค้าไปทำการนะครับทำการปูพรมเพิ่มนะครับกล้องติดตั้งหน้ารถนะครับบันทึกด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับ ผมทำการนะครับแกะให้ดูโครงสร้างละเอียดเลยนะครับกับใจหลักของการดูรถโครงสร้างของตัวมือ2นะครับรอยสวอปเป็นอาร์คนะครับด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอย ของการเคาะงานนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับลูกค้าท่านเก่านำมา turn นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ให้ดูผิวพรรณงาน 2B นะครับหัวน็อตเป็นการแกะหรือการขยับนะครับสติ๊กเกอร์นะครับเต็มเพจอยู่ครบนะครับไม่มีการแกะหรือการลอกนะครับ ผลิตปี 2018 แท้ๆนะครับ โครงสร้างงานเสา A นะครับผมให้ดูนะครับรีวิวรายละเอียดเลยนะครับสภาพเดิมโครงสร้างงานเสา A นะครับไม่มีหัวน็อตการแกะหรือการขยับ แผงประตูนะครับให้ดูนะครับแผงประตูเขาถือว่าออกแบบดีไซน์มาให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานกราฟิกที่เป็นงานสีน้ำตาลนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นงานสี gloss black นะครับกระจกเลื่อนลงเป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานเรียบร้อยนะครับ แผงประตูด้านข้างครับเขาจะตัดด้วยงานกราฟิกงานสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องของตัว footlamp นะครับที่เป็น ambient light ครับที่ได้เรียบร้อยนะครับ ตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านข้างนะครับผิวพรรณสภาพบางเดิมนะครับ ลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับ ถือว่านะครับเข้า segment ของตัว SUV คันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 4 0 0 0 0นะครับ90,000นะครับ9,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยผ่อนเพียงแค่ 8,400 เท่านั้นครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ หรือเรามองหา SUV นะครับ crossover ตัว 5 ที่นั่งนะครับระบบไฮบริดสุดประหยัดครับ มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 499,000 บาท โทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับ ที่เบอร์ 064-146-6023 ครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักเข้าสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขกระทางไฟแนนซ์กระทางผมก่อนได้เลยนะครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับก็ต้องซื้อกระทางบริษัทชั้นนำนะครับที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทของเราเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีนะครับปีนี้ครับเปิดในพื้นที่ของตัวเองนะครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A มือ 2 ตรงนี้เข้ามานะครับแต่ถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทครับมาตรฐานของตัว Inspector เข้ามาต่อโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก 274 จุดครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้ให้ซื้อกระทางเม้งเพชรยนต์นะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับต้องไล่เรียงก่อนนะครับของเราเป็นเกรด dealer ใหญ่ที่สุดของตัวย่านบุรีครับลูกค้าที่มีเครดิตดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับ4 ปีนะครับ 2.79 นะครับ 5 ปีครับ 3.09 นะครับ 6 ปี 3.99 นะครับ 7 ปีอยู่ที่ 4.49 นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกเข้าเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัท และก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ต่อมานะครับผมไล่เรียงให้ดูนะครับในผิวพรรณของตรงงานด้านข้างคันนี้ได้เป็นงานสีขาวมุกนะครับ กรณีที่ตาแสงสะท้อนมานะครับจะเห็นค่าของตัวงานสีขาวมุกที่เป็นประกายนะครับด้านจับงานการดีไซน์ของเจ้าตัว CH-R จะออกแบบดีไซน์ด้วยงานด้านบนนะครับตัดด้วยงานด้านหลังเป็นงานสี gloss black นะครับภายในสภาพของตัวงานเบาะด้านหลังสภาพเดิมนะครับเบาะเดิมๆตึงๆนะครับรองและ Sofix ให้ทั้งสองฝั่งสามารถทำการปรับพับดองได้นะครับของตัวงานเบาะแถวที่2นะครับ สิ่งที่ได้มานะครับด้านท้ายเป็นงานครับถาดรองมีมาให้เรียบร้อยนะครับงาน headroom ด้านบนนะครับจะได้เป็นงานสีดำนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยคันนี้นะครับมีมาให้ครบคันเลยนะครับถึง 8 จุดนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านหลังนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับระบบของตัว central lock มีให้เรียบร้อยนะครับผิวพรรณด้านข้างตะเข็บซิลิโคนสภาพเดิมนะครับลูกยางสภาพเดิมแม็กเดิมนะครับระบบเบรกดีทั้ง 4 ล้อนะครับถือว่า SUV ของเจ้าตัว CH-R นะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับให้ดูขับนุ่มนั่งสบายนะว่าจะเป็นนอกเมืองหรือในเมืองนะครับอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้าคันนี้ครับตกอยู่ประมาณ 17-18 กิโลต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับไฟท้ายเป็นงานไฟของตัว LED ครับเรียบร้อยนะครับมีงาน daytime ของตัว LED นะครับที่เป็นงานหลอดกลมๆเรียงของตัวด้านท้ายนะครับสกินงานด้านท้ายเป็นงานโครเมียมของตัว CH-R พร้อมโลโก้ของตัวครับโครเมียมที่เป็นงานไฮบริดนะครับงานสปอยเลอร์ด้านบนนะครับไฟเบรกมีให้เสาสัญญาณ shark fin ครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมไล่ให้ดูงานด้านท้ายของเจ้าตัว CH-R คันนี้ครับสิ่งที่ได้มานะครับถือว่าด้านหลังนะครับเขาค่อนข้างจะกว้างขวางในการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ให้ดูงานด้านท้ายนะครับ ชุดประแจนะครับแม่แรงชุดซ่อมปะยางนะครับซึ่ง segment ของตัวรถใหม่ๆนะครับเขาจะเป็นงานชุดซ่อมปะยางนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับถาดรองนะครับมีมาให้นะครับเบาะสามารถทำการปรับพับไปลงได้นะครับเพื่อใช้พื้นที่นะครับด้านหลังในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับผมให้ดูงานฝาท้ายนะครับว่ามีรอยการแกะไหมนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการถอดทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คนะครับสภาพเดิมนะครับไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานนะครับตะเข็บงานด้านท้ายให้ดูรอยสปอยเป็นอาร์ค สวยเดิมนะครับ ผิวพรรณด้านข้างนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยบุบนะครับรอยลักยิ้มนะครับ ผิวพรรณของตรงงานแผงประตูด้านขวานะครับ สภาพเดิมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูออปชันของตัวงานภายในของเจ้าตัว CH-R นะครับ ตัว MID นะครับสิ่งที่มา ระบบ smart entry แผงประตูด้านหน้านะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะคนขับนะครับ จะปรับหนุนได้นะครับ ด้านหลังของตัวสันหลังด้านหลังของเรานะครับ จะสามารถทำการปรับพับได้ แต่เบาะยังจะเป็นงาน manual ที่ปรับได้ 6 ทิศทางปกติ จอดรถลงนะครับ เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานและระบบ central lock มีให้กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟส่องทางของตัว foot lamp นะครับด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวงานภายในนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction ระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับมีมาให้เรียบร้อยครับกุญแจนะครับเป็น keyless นะครับแล้วก็ปุ่มของตัว Engine Start Stop จะอยู่ด้านขวามือนะครับของบุคคลขับ นะครับ หน้าจอนะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ออกมาครับเป็นงานกึ่งดิจิตอลนะครับแล้วระบบของตัว park sensor ด้านหน้ามีให้นะครับไฟออโต้ตัดหมอกมีให้เรียบร้อย ระบบของการแจ้งเตือนของตัวเช็คลมยางครับทั้งหมดมีมาให้นะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 111,064 กิโลนะครับ รถปี 18 เฉลี่ย 7 ปีก็ใช้งานประมาณ 15,000 กิโลนะครับต่อปีนะครับถือว่าน้อยมากๆ กับเจ้าตัว CH-R คันนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นงานครับที่เป็นงานหมุนนุ่มนะครับวัสดุงานหนังด้านหน้าเขาจะตัดด้วยงานสีน้ำตาลนะครับ หน้าจอโดยโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรองรับในส่วนของตัวระบบนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะรับApple CarPlay Android Auto นะครับได้ระบบของตัว DM Player มีให้เรียบร้อยนะครับกล้องมองหลัง นะครับ เจ้าคันนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบของตัวด้านหน้าคอนโซลแอร์นะครับเขาจะตัดด้วยงานสี gloss black นะครับแอร์จะเป็นงาน dual zone นะครับที่แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายขวา หน้าจอบอกอุณหภูมิของตัวแอร์นะครับมีระบบของตัว Eco นะครับ Heater Cool นะครับในการทำงานเพื่อดึงนะครับลดในส่วนของการดึงนะครับเครื่องยนต์ของรอบเครื่องของตัวคอมเพรสเซอร์ ระบบแอร์ออโต้นะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านหน้านะครับมีให้คอนโซลนะครับออกแบบดีไซน์ด้วยงานสี gloss black จับคู่มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น eCVT 7 speed แล้วนะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ traction control นะครับเบรกมือไฟฟ้าระบบ EV mode นะครับระบบเบรกโฮคันนี้นะครับมีออปชันมาให้เรียบร้อยนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านหลังเขาจะมีให้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ที่พักแขนนะครับ วัสดุด้านในนะครับ ก็จะมี power outlet ให้อีก 1 ช่องนะครับ ที่วางพักแขนถือว่าออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างจะดีนะครับ ในการวางนะครับแขนด้านซ้ายมือของเรานะครับ ในส่วนของตัว เกียร์ลิ้นชักนะครับ ผมให้ดูนะครับคันนี้เกียร์ลิ้นชักนะครับ คู่มือ เดี๋ยวผมดูให้รีโมทนะครับมีมาให้นะครับ การ control ระบบของตัวเครื่องเสียงนะครับ ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับมีให้ 8 จุด ไฟด้านหน้าคอนโซลนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แผงบังแดดด้านข้างเขามีกระจกมาให้ทั้ง 2 ฝั่งเลย นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ หรือกำลังมองหานะครับ เจ้ารถครับ SUV นะครับของตัว Crossover นะครับ ระบบไฮบริดสุดประหยัดเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 8,400นะครับกับราคาเพียงแค่ 90,000ครับ9,000ครับกับเจ้า Toyota ครับ CH-R ครับ 1.8 Hybrid ตัว MID ปี 2018 คันนี้นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับ ที่เบอร์ 064ครับ1466023 นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ครับทักมาสอบถามนะครับเงื่อนไขของตัวรถ หรือรายละเอียดของตัวไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ผมพามาชมนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้าของเจ้าตัวคันนี้ด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับความจุของตัวน้ำมันครับได้สูงสุดถึง 50 ลิตรนะครับรองรับน้ำมันที่เป็น E10 ครับ E85 ให้เรียบร้อยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo VTI ขนาด 1.8 ลิตรนะครับให้กำลังครับถือมาอยู่ที่ 98 แรงม้า ผสมผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับระบบไฟแบตเตอรี่คันนี้ครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับปกติจาก การออกรถใหม่ครับ 10 ปีจากศูนย์นะครับยังเหลือ warranty ของตัวศูนย์อยู่นะครับถ้ารวมกำลังเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสุดครับสูงสุดถึง 122 แรงม้านะครับ สภาพเครื่องยนต์ให้ดูรอบเครื่องก่อนนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวมันเครื่องนะครับ หรือการดัดแปลงของตรงงานนะครับ เครื่องยนต์นะครับ รถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมาครับคันนี้ เป็นระบบของตัวไฮบริดล้วนๆเลยนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ให้ดูริ้วรอยงานฝากระโปรงสภาพเดิมสวยนะครับ งานแก้มฝั่งซ้าย หัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ เบ้าโช้ค นะครับสปอร์ตเป็นอาร์สภาพเดิมนะครับ แก้มงานฝั่งซ้ายนะครับ ระบบของตัวเครื่องยนต์ยังรอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยนะครับคานด้านหน้า นะครับไปดูนะครับคานด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการเชื่อมต่องานหรือเคาะงานนะครับ งานฝั่งขวานะครับ scuff plate โตโยต้านะครับ เดิมอยู่ครบให้ดูงานฝากระโปรงนะครับ เบ้าโช้คงานฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับ ส่วนการความร้อนนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการนะครับ เช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับขัดริ้วรอยงานด้านนอกด้านในนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหา SUV crossover สุดประหยัดครับ 5 ที่นั่งระบบไฮบริดครับมาพร้อมกับราคาสุดประหยัดในคันนี้เพียงแค่ 499,000 บาทครับกับเจ้า Toyota ครับ CH-R 1.8 Hybrid ตัว MID ตัวรองท็อปปี 2018 ครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยผ่อนเพียงแค่ 8,400นะครับสามารถโทรมาหาผมได้เลยครับเซลเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามนะครับรายของตัวรถหรือเงื่อนไขกระทางไฟแนนซ์กระทางผมก่อนได้เลยครับก็เจอกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ และกดไลค์กดแชร์นะครับกับทางช่องศูนย์รถมือสองครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวรถชมรถสวยคันต่อไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ